สวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน วันนี้มาเจอของสวยงามอีกแล้ว โอ้โหสวยมาก วันนี้จะมาพาทุกท่านมาชมความงามของ สีของใบไม้นี่น่าจะเป็นฤาษีจำแลงนะคะ โอ้แต่มันงามมาก สวยงามจริงๆดูบ้านนี้มันเทศเขาก็เอามาปลูกเป็นไม้ประดับ โอ้โห สวย สวยจริงๆไม่รู้ดอกอะไรอ่ะ นี่ โอ้โห สวยมาก
โอ้ก็ค่อยนับเหรียญให้เขาซะนะ
โอ้โห สวยจังเลยอุ้ย หัวขอเขมร ขอโทษนะคะทุกท่านหัวสักเขมร โอ้ยไม่ได้เอาไม้ไอ้นั้นมา ไม้ อะไรไม้กันสั่น หัวปูนหัวโนหมดแล้วมั้ง ขออภัยนะคะ อุ้ยสวยจังอ่ะดอกอะไรอ่ะ ไม่รู้ชื่อจริงๆนะคะ สวยมาก ซูมใกล้ๆใกล้ๆโอ้โห เรียงกันมาเป็นแถวเลยค่ะ สวยจริงๆ หัวใจละลายกับดอกไม้ กับสี ของดอกไม้อันนี้เป็นสวนหย่อมค่ะสวนหย่อมสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ดูค่ะสวยจริงๆนะคะ อดจะไม่ได้ หัวใจละลายค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามผ่าน ไม่ผ่านค่ะผ่านไม่ได้ จะต้องหยุดค่ะ ตอนนี้ช่วงฤดูเริ่มเข้าฤดูใบไม้จะร่วง อาจจะมีใบไม้ร่วง ไม่สวยงามไม่สะอาดตาเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นธรรมชาติของ ต้นไม้ โอ้โหสวยจริงๆค่ะ นี่ ให้ดูความงามนะคะ ส่งความสุขให้กับทุกๆท่านนะคะ ส่งความสุขกับ สิ่งสวยๆจากสคส.สคส.คือส่งความสุข โอเคเดี๋ยวเบรกคลิปไปตรงนู้นนะคะ ให้ดูมุมนี้มั่งค่ะ นี่ค่ะมุมนี้ ก็จะเป็น อันนี้คือจุดตรงกลาง ดูเหมือนหญ้าหางหมาเลยเหมือนหญ้าหางหมาบ้านเรา <laughs> เขาก็เอามาประดับเป็นสวยงามได้ เฮ้ยสวยจริงๆ เขาก็ปลูกแบบรวมๆกัน อาจจะสลับสีกันเป็นหย่อมๆ แล้วนี่ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไร ก็สวยอีกแบบหนึ่งดูนะคะ โอ้ สวยจริงสวยจัง สวยปะล่ำปะเหลือเนี่ย สวยโพดสวยโพ สวยบักโมบักแตงบ่แม่นสวยดอกไม้ <laughs> งามงามงามอีหลีอีหลอ โอ้ยทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ย ไม่อยากจะกลับไปทำงานเลย <laughs> ไม่ทำงานก็ไม่มีเงิน โอ้โห ดูอันนี้ดูดอกเขาซุกซ่อนอยู่กับ ฤาษีจำแลง สวยมาก ใครอยากได้ภาพสวยๆก็แคปไปนะคะ ภาพนิ่งให้แล้วค่ะ อันนี้ดอกกำลัง เริ่มบาน นี่ โอ้ยนั่นทำไมหลบไปอย่างนั้นน่ะทำไมไม่หันมาทางนี้คะ คุณความสวยความงามคุณดอกไม้ อันนี้มันเทศสีม่วง ใบสีม่วงนะคะ เขาก็เอามาทำเป็นไม้ประดับค่ะ จะเป็นสีม่วงหรือสีเหลืองเขาก็ประดับได้หมด โอ้ยสวยเหลือเกิน ทำไมถึงสวยอะไรขนาดนี้ สวยจริงสวยจัง โอ้โห ฤาษีจำแลง จำแลงแปลงร่าง โอเค เดี๋ยวไปเอามันนิดนึงสีเหลือง โอเคสำหรับคลิปนี้จบตรงดอกไม้สีเหลืองนะคะ เตรียมกลับไปทำงานแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปูนปูน